ไปเก็บ ผัก ต่อ ไปเก็บผักก่อนท่านผู้ชม ผักตี้วนะครับ ไปเก็บว่ามีเยอะนะ เพนพาไปเก็บ เดี๋ยวไปดูกันที่นู่นเลยว่าจะมีเยอะแค่ไหนเนาะเดี๋ยวตามไปดูกัน นี่แหละทางที่จะไปเก็บ ขับรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ไปนะไปที่ปลายนาของยายเพน กับแม่พิงไปด้วยวิมลไปด้วยกันไปเก็บกันไปลุ้นกันเด้อ เนี่ยประปาชุมชน ตอนนั้นน้ำท่วมหมดเลยนะครับ เนี่ยดูสิ เนี่ยเส้นทางลูกรังไปนะ เส้นทางก็ตลบอบอวนอย่างนี้แหละเส้นทางเดินทางไป ลำบากเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย ต้องข้าม ตรงนี้ไปนะครับ ไปเจอกันที่นู่นเลยเนาะกันนี้ก่อนเด้อ ห้วยระวีเนาะ ข้างทางเป็นห้วยระวีนะครับ เนี่ยแบบถนนธรรมชาติเป็นสันคลองเขาลอกมาจากห้วยน้ำย่อยๆห้วยระวีนะครับ มาถึงแล้วนี่ นู่นน่ะ โอ้โหเยอะเลยเนาะ
จ่าสวยมาก
เดี๋ยวจอดรถก่อน
โอ้ยไปจิ้มปลาแดก
โอ้โหถึงแล้วนี่ แม่น
บ่อยยอมกินละเอาชอบที่ปากกา เออลุงปลาคอใหญ่มีปลาไหม
ยังไม่มีเลยเดี๋ยวไปขอซื้อข้าวหน่อยถ้าคัน
หนูหนูได้สองตัวบางรบที่ได้รังกบนะ
แม่น
ได้รังกบได้สองตัวเมื่อวานให้แท็กซี่ตัวหนึ่งแล้ว
ให้มันนั่น โอ้ย
รถตัวเดียวว่าจะตกวู้
หน้ามันจะตะเวลมากเลย
นี่เห็นไหมนี่ นู่นนู่นอีเต้าเอาเมียนมันคือหนู
กลับบ้านนะ
นี่กลับบ้านไหนกลับไม่ติดตู้
คือตัวเบแม่น
เออเปล
ใช่เดี๋ยวนะ
เออใครแบกนู่นโกรธนู่นเกิด
มันไปจี
ก็ตัดกิ่งเล็กๆก็ได้เดี๋ยวลุงตั้งกล้องก่อนโว้ย
ทีนี้เป็นนอกผักกระปุ่มติดจรอนหนูเสียได้แต่บอกการ
เออใช่เนาะไม่ต้องฟันหรอกเพน
ค่อยมาเก็บพรุ่งนี้เนาะนี่เก็บพอแต่กินเนาะ
น้ำพี่เนาะ พอเอาเอาอย่าพอไปกินก่อนเนาะเดี๋ยวที่มันยังไม่ไม่บานแล้ว
จะพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่เสียดายเนาะ
เสียดายเนาะ
เสียดายอากระปุ่มน่ะ
อืมไปลงถ่ายรูปไปก่อน
นี่อุ้ยเน่เน่ละอาลง
เนาะแม่น
จ้ะ
โหผักตี้วเนาะผักตี้วเนาะ
บอกข้าก็จรวจรวสรุยเวียลีเนาะ
อืม
มันอยู่ตัวปูประหอิจรามอร่อยอร่อยนี่นี่นี่อ่ะ
อืม ลงถ่ายภาพนิ่งก่อนเนอะถ่ายไปไว้นั่นน่ะคือทางเอ็มเอไหน
จ้ะ
ดีจังเลยเนาะผัก
ละอาลง
เออ
ต้มต้มต้ม ผมនិយាយពីសតបែងតែស៊ីឲ្យតែស៊ីទៅចេះយាយភៀបយាយយួងយាយ
บอก
เฮ้ยได้ស្រង យាយយួងលោកបានត្រីអា នោះក៏ដេតเอาแต่อันบานบานก็นลุงถ้าจะตัดหมดก็นูพวกกระปุ่มนี่นะ
เออ ใช่เสียดายเนาะ
เสียดายเนาะ
อืม
อาบานมากๆบานเยอะ
เก็บผักติ้วกันเด้อพี่น้อง
นี่สวยมากเลย
เนาะสวยไหม
จ้ะโอ้ยบานสวยกินอร่อยอ่ะนู่
เออ
ល្អแล้วนะ
เออ
นี่ลงไปเก็บด้วยเก็บก่อน
ดูท่านังกาบเลยเสียดาย
ใช่เนาะเอาเฉพาะไป
เอาเฉพาะไอ้บานบานก่อนนะ
อืม
นี่อู้ อ๋อจนวิริกมันเสมอ បើយើង ចាំឲ្យរីកមកចុះផងអានេះវាក៏បានទៀតเนาะ
ฮะ ใช่ นี่กิ่งนี่น่ะ
จ้ะถึงไหม
คือเดี๋ยวให้มันบานก่อนเนาะนั่นน่ะ
ជីវល្អ ឡើង
จ้ะ
อืม
មកធ្វើឡើងទៅក្រៃ
มาปราง
ไหน
ល្អឡើង
มาปรางสวย
เออเนาะที่เรามาเก็บผักติ้วดูสิพรุ่งนี้กำลังบานดีเนี่ยนี่พ่ออย่าอย่ายังไม่บานเนาะ
จ้าละยมថាឃើញថាទៅ ប្រាប់ អ៊ំម៉ាញ់ ថាចាំមើល ព្រឺ
เอออย่าเพิ่งฟันนะพี่ เนาะนี่
គឺខ្លាចរីក ទៅ
มันมันเป็นตุ่มๆอยู่ยังไม่บานเต็มที่เอาไว้ไว้อันอันบานก็ไว้
จ้า อืม
อันตุ้มไว้เก็บพรุ่งนี้เนาะโอ้โหเยอะแยะเลยเนาะ
จ้าโอ้ละอลงไหน
ตอนมันบานเต็มน่าจะดีจนโอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
นี่มันកាច់អូយណែណែមើលសិនវាបានមិនទេមូអ្នកគុំនៅឡងเนาะ
ใช่
ใครอยากได้อยากกินก็มาเก็บได้เอานะคะ
เออ อือหือ
เยอะเลย
เนี่ยเยอะแยะเลย
គេតាំងយកខនវិញទៅរូប យោ
โอ้ยหักแล้วนี่
อืม นู่น
รูดเอาเลยเนาะ
เอาจ้ะ
เนี่ยเอามาไว้แกง
เอา
แกงก็ได้แกงกับปลาเนี่ย
จิ้มจิ้มก็ได้อะลุง
บอก
จ้ะ จิ้มสดๆเลยอุ้ย
ใส่แกงอันปลาคอใหญ่น่ะ
จ้ะ มนเน่จ้ามาน่ะตรุยเน่เยอะนะ
มันจะได้ เอาเอาเอายอดมันด้วยอร่อยดี
น้อยน้อย จ้ะ ยมตะกุสลาม
ใช่เดี๋ยวพูดลุงจะจะโทรคอย
ลุงแกงปลาทูปลานิลก็ได้
อยากกิน
ไม่ต้องปลาคอใหญ่หรอก
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เราเขายัง
ก็มันไม่มีปลาคอใหญ่เราก็แกงปลานิลไง มันจะไปแกงเห็ด
อืม
ใส่ยอดอะไร
เดี๋ยวลุงก่อน
อามน อุ้ยหอลอ้อยปิดซะหอลหอล หอลมากเลยนะมาคนเก็บน่ะ
เนาะ
จ้ะ
เนี่ยลุงเก็บตัวนี้ก่อน โอ้โหสวยงามมากเลยจริง เอาไปไว้ แกงกับปลาทูก็ได้ปลา
จ้าปลาทูหนึ่งก็ได้
เนาะ
จ้า
อืม เนี่ยปีละ
หนูเอาพอแต่กินเมื่อวานหนูก็
มันออกปีละครั้งได้มันให้มันไม่ได้ออกทุกตลอดฤดูกาลเนาะ
จ้าก็เอาปีละครั้งหน่อย
ปีหนึ่งก็จะได้กิน ผลหนึ่งเองเนาะ
จ้า
เพราะพืชเหล่านี้ผักเหล่านี้มันเป็นผักธรรมชาติน่ะ
อ้าวลุง
ไม่ จะไปเร่งให้มันออกเองก็ไม่ได้เนาะ
จ้า
อืม
อันนี้ถ้ามันหมดเลยก็หมดเลยได้มันไม่ออกอีกนะ
ถึงฤดู ใช่ถึงฤดูกาล ฤดูกาลมาเอ้าใครโทรศัพท์มาหาเราอยู่ อือฮึ
คือเคยเลิกประกาศงี้แต่ลุง
เตอมบานถ่ายทอดสดไลฟ์สดอีนะ อมมันบานไลฟ์สดอีนะอมไอ้ถ่ายคลิปซื้อ
อ้าวอ้าว
อืม
อือ
ช่วย
ดอกดอกดอก
โอ้ดีจนเนาะ
โอ้ยสวยจน
งามเลย
ขึ้นมาก็ไม่รู้จะเก็บอันไหนเก็บแต่อันบานเลย
เออ
นี่มันยังไม่บานหมดเลย
ให้โอ้พรุ่งนี้มันบานแน่นอนเลยพรุ่งนี้มันนะเพราะมันบานปีละครั้งเนาะ
จ้ะ
พรุ่งนี้บานหมดแหละ ลงมาเก็บธรรมดาแหละ โอ้โห
บานก็มาเก็บ
อืม
ก็มาเก็บไปกินเลย
มันยังไม่บานมันก็ตุมๆอยู่ นี่เนาะ เมื่อเช้าได้ยินเสียงอาจารย์เดี๋ยวก็เสียงลุงนอนหลับอยู่เนาะแกแกเราแกเอาแกมให้ด้วยแกฉันบนรถไปให้ไง
อ๋อได้ไงมือฉันได้เกิดเอง
หรือแว่วๆก็ลุงหลับอยู่หลับตื่นเนาะมันสบายสักพักหนึ่งแม่วิ่งวิ่งตื่นมาบอกลุงมีเอกสารมาลุงก็รับเอกสารเอาไว้นะ โอเคเขารู้เขาไม่เรียกล็อกเอกสารก็ ใบแจ้งอะไรธรรมดาน่ะไม่รู้ใบอะไรไม่รู้จักหรอก
หนูเห็นลุงเดินหนู
เออเนาะ
หันไปเห็นพอดีหนูมาจากนู่น
อืม
โมบานไว้ประมาณ
มาถึงนี่แล้วเห็นฐานระเบิดลุงโทรหาพี่เอกตื่นบอกว่าระเบิดเดี๋ยวเดินฐานให้แกไปแก้ไขฐาน ฐานระเบิดนะฐานมัน แกก็เลย
การยุ่งอะไร
ยุงตัวเองน่ะ
อ๋อ
แกก็เลยอัน นั่นฐาน โทรบอกประมาณตีหนึ่งกว่า ฐานแก ไอ้ระเบิดปะทุน่ะ อ๋อ นี่แกโทรศัพท์มา
โอ้กระปุ่งเลย
อืม
โอ้ยอดก็เยอะนี่ยอดนี่ยอดนี่
เนาะ
จ้ะ
ชอบกินหมดเลยทุกดอก
เมื่อกี้เสียงอะไรดังเชี่ยงเชี่ยงอ่ะ
ดอกยอดก็อร่อยแต่ช่วงนี้มีดอกก็เลือก
เสียงอะไร
<laughs> ปากกาไม่ใกล้มาแล้วหนูมือชิงไงได้เนี่ย
อืม
พอให้พระเจ้าพอมัน เดี๋ยวเขามาเก็บต่อ
อืม อืม
ลุงก็ได้แล้วลุง
ลูกพอกินแล้วยัง
ลุงลุงพอแล้วลุงลุงรอมาเก็บอีกน่ะ
พรุ่งนี้เช้าเนาะ
เด่นเช้ามันจะบานแล้วเช้าน่ะ
มัน รู้จะเก็บเย็นดี
เอารับปอเวนอยู่ได้ไหมนะ หนูไปตัวเวนลูก
อืม
เออพรุ่งนี้ ลุงแม่ชื่อบุญเขาเลยเขาจะเอาไอ้นั่นน่ะ ไปอันบนบ้านนนสูงไม่ใช่บอกเพื่อนเก็บกัดครับไหมนะ เดี๋ยวให้โทรศัพท์ ฮัลโหลอยู่ทุ่งนาว่าไงครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก่อนเด้อเดี๋ยวผมจะโอนให้เด้อ
เอ้า
นั่นแหละจะเข้าใจเข้าใจครับผมได้ได้ได้
โอ้
หนึ่งหนึ่งพันใช่ไหม พรุ่งนี้ผมไปเอาตังค์ได้ไหม เออ เพราะว่าพรุ่งนี้ก่อนดีกว่าวันนี้มันจะได้โอนให้เลยเด้อสักแป๊บหนึ่งเด้อโอ้ยอดมากเลยครับ จ้าจ้าครับผมสวัสดีครับ เก็บเก็บนี่ก่อนเนาะผักเยอะแยะเลยสวยงามจน โทรศัพท์อยู่บนรถนู่นนะ
ตามเงินละเบ
หื
นี่
ใช่เนาะ
ลุงนี้ก็บ้านหมดละมั้ง
เรียนสิบายก่อนตอนเช้าก็ได้เจียววะไม่หิวข้าววะปกติเราไม่หิวข้าวนะ ลุงไอไอกินกลางวันตอน
เห็นดอกอันนี้เหรอถึงหิวหรือไง
ได้ไม่รู้น่าจะอยากกินข้าวเลย สงสัยอยากกินกับแกงเนาะ เดี๋ยวไปหาซื้อปลามาหรือไม่ก็เอาปลาอะไรมาแกงก็ได้แต่ แต่นานที่ปลานั่นแหละแกงดีเลย ปลาช่อนน่ะ
หนูจะแกงปลาช่อนพรุ่งนี้แหละ
มาอะไรนะ
หนูเก็บไปหนูจะแกงปลาช่อนแหละพรุ่งนี้
น้องไปหนาตีจะมอง
แต่ด่างกุบเตรา
กระดา
บังรบ
อ้าววันนั้นลุงเห็นไอ้ตาคนนั้นเขามาให้ลุงตัวใหญ่มากเลยแก แกมันเกินขีดกับเราแค่ร้อยเดียวโลละร้อยอ่ะ
จ้าตานิด
นั่นแหละ
เออ ตานิดจะเอาจริง
ปลาตัวใหญ่จน
จ้า
นั่นแหละ
มากิโลสามขีดบอกเขาเอาร้อยหนึ่ง
เออนั่นแหละ ก็โยกแค่จะบอกว่าอ้าวลุงนั่นแหละเอา แกก็เลยนั่งลุงเลยเอามาแกงแกงใส่ กินหมดเลยอ่ะ นั่นแหละ หมดลูกหายที่แกง เย็นนะท่านผู้ชมเย็น
ชื่อจึงอะไรกันนี่ไง
นะ
ยันเมฆตูนะชื่อจึง
อืม จะมาแล้วลงมาแล้วใช่ไหมน่ะพอเนาะ
จ้าจะลงแล้วพอกินแล้วนี่
เออพอแล้วแหละลุงพอแล้วแหละ เอาพอกินพอเอาไปเยอะก็กินไม่หมดจะได้
จ้าเสียดายค่อยมาเก็บใหม่ดอกบานนี่อุ้ยรอลง
ใช่ เยอะแยะหมดเลย เนาะ
ใครอยากได้มาเก็บเอาเลยไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ขายหรอก
เนาะแล้ววัวใครน่ะ
วัวหนูนั่นแหละ
อ้าวมันออกมาได้ไง
มันไม่ข้าวตัวเล็กนี่นะ
เฮ้อมันไม่กินข้าวเขาบอก
แต่ข้าวหนูทั้งหมดนั่นแหละ
ไม่เห็น
ถ้ามันอยากกิน
เออเหรอนู่นไง เออพี่พ่อพี่พ่อนู่นหนอนู่นน่ะวัว
จ้า
เออมันเดินมา
ตู้อีน้องมีโกนปีตู้เลยเล็กทำไมไงน้อง
ลงมาแล้วอืม ลงมางั้นอ่ะ
อู้ลุงละอาเราอมยศตรุยแตร่นะ
เดี๋ยวเอามานั่นแหละ
แบบบานยอดเลยนี่
ฮะ
นี่นะ
มันไม่ถึงลุงเก็บไม่ถึงเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ
มันเก็บไม่ถึงเมื่อกี้น่ะ เอานี่ไงยอดมันอ่ะ
จ้าอู้ยอดละอานี่
เอามาแกงยอดมัน
ตืดตืดตืด
เอาแกงมันเอายอดมันไปใส่ แกงก็ได้ที่น้ำพริกก็ได้
จ้ากินน้ำพริก
พอแล้วพอแล้วเออ เนาะ
จะได้ไหม
อือหือ
อ่ะลุงนี่
นะ
เอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอมันเยอะแล้วนี่
ไป
เนาะ
แล้วค่อยมาเก็บไม้เสยเสยมุ้ยตุ้มต้นรีกมอด บ่หมกแบบสีตาแม่น
ใช่ อืม อืม
แบบเต็มตะกร้า
นี่แน่นี่บริกวิกบาลเฮ้ยนี่กรมกรมนี่เนาะแม่น
อืม นี่แล้วนะ
ราเนาะแม่นเตะแม่น
อืมน้องหายเยอะแยะหมดแหละ โหมันปลานี่มีสระสระนี้ปลาไหมนี่
จ้า
โอ้โห
เติมมันจูบสนามนี่
บ่
จ้าไปเทนาปรางนี่โลตานั่นจะติ้งตราตาเสิร์ชเฮยสามพันกินหนึ่งโย
อืม ซื้อทำไม
เราเธอบอล แมน
อ๋อ
บอลใหญ่
อืม โหนี่น่าจะมีปลาเยอะเนี่ย
โอ้อมล่างสีมือชาวอ่ะ
ซีเช่าอะไร
กินชาวดูเลยนะกินดิบเลยนะอร่อยอ่ะ
กินได้บ่
กินได้
โอ้ต้องจิ้มกับปลาร้าสับเนาะ
จ้า
อืม
อร่อยเนาะ
ใช่
อร่อย
เปรี้ยว
<laughs> ยำห้าวจะได้แต่ชิงอันอ๋อ
ประกาศไม่เลยหรอก
ๆอืมดูสิ ดกมากเลยเนาะพี่น้องเอ้ยดก ออกปีละครั้งเอง
โอ้ยบอกพี่เดิมตะแม่แซ่ระบ้าโนนมเนียเต้าจังเบกเต้าให้ปุ่ยมตรแม่แซ่ระบ้าโอ้ย
อืม เมื่อก่อนเหรอ
จ้า
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่มันยังไม่บาน
ไม่ไปไหน อืม
อันนี้มันออกก่อนเลยได้กินทางนี้ก่อน
โอ้ปลา
นำเด็กให้ ครับเอ้ย นี่แหละแถวนี้มันก็พอได้อยู่
ไหน
แถวนี้นะบานๆแล้วนะ
อืมนี่เท่าไรนี่คะเนี่ยข้าวขายนี่
ถ้าย่อมตกอ่ะ
จริงเหรอ
จ้า
โหกี่ไร่นี่
แต่แซ่คุณเองอันนี้อันนี้คือหับหกไร่ให้แต่หนึ่งสองสามสี่
เออเนาะ
สี่ไร่นั่นคือเธอเซตาเซิร์ชเซยนิ่ม
จริงเหรอ
จ้าตาเซิร์ชคือเธอแต่คอนกีสอง
อ๋อ
นาทางโน้นนะ
ดูวัวดูสิมันไปไหนนั่นน่ะ
มันเดินกินแต่แถวนี้แหละ
เอ้า
ไหน
ไหนเอาดูสิวัว
เหลือใส่ประหกกระป๋องนะ
อืมวัวมันเนาะ
เตี้ยบอสยัดนะ
ดูสิวัวมันไม่ยอมไปนอน อืม
ตาเยตรูเลยตาตรูบ้าง รอรอบอกขาดกินข้าวกับรอกัน งอเรารอ
เยอะแยะเลย
บางคนเขาลวกเขาไม่กี่ต้องยึดนะต้องยึดมันยตุ่มพวก
ดูวัวเนี่ยยังไม่เห็นเจ้าของเนาะ
มันยตุ่มพวกมายึดโอ้พอซีนะยัง
แดลไม่เอาหรอกแค่นั้นแหละลุงไม่ได้เอาเยอะทำไมเนาะไม่พิงเนาะ
ว่าไม่พอกินนะจะให้
เนี่ยอันนี้
อืม
กินให้อร่อยให้แซ่บถ้าไม่พอมาเก็บอีกเด้อ
เออเยอะแยะน่ะ กลับบ้านก่อนพี่น้องจ๋าเพราะว่าเย็นแล้ว เก็บตาลูกวัวสิ พอแล้ว กลับบ้านกัน เย็นแล้วมืดแล้วได้แล้ว บรรยากาศยามค่ำๆดูเสียงผู้ชม แสงดวงอาทิตย์ตกดินลับขอบฟ้าไปแล้วพวกเราก็ หลังจากเก็บ ผักติ้วได้ก็พากันกลับบ้านกันนะครับ ไปไว้ทำเป็นอาหารเมนูต่อไป นี่แหละแถวบ้านเราก็หาผักหาพืช ธรรมชาติไม่ค่อยต้องซื้อ อะไรมากมายหรอกนะก็มีกิน พอหาได้อยู่ เนี่ย เฮ้ย <laughs> ไป อืม มืดค่ำแล้ว ได้เวลากลับบ้าน ทำอะไรกินมีเอาไปทำ ไปลวกจิ้มก็อร่อยหรือไม่ก็นำไป เอ่อ แกง กับปลา ได้เหมือนกันนี่ครับห้วยระวี ครับ นะ ทางก็จะเป็น ลูกรังแบบนี้แหละ อืม เนี่ยดูข้าวข้าวนาปรังเขา ก็ปั่นน้ำสูบน้ำใส่ นะครับใครมีพื้นที่ดินอยู่ใกล้ ระแวก น้ำหนองก็ ทำได้สบายเลย มีน้ำประปานะครับ ประปาน้ำนี่ไม่เคยแห้งหรอกใช้ได้ตลอดปี แต่ก็ไม่ได้กรองมาตรฐานเท่าไหร่ก็ใช้ได้อาบน้ำ ซักผ้า ทำรดผักรด ต้นไม้ได้สบายโอเคถึงแล้วเดี๋ยวถึงบ้านเรา อืม ขับรถฝุ่นเข้าตา เห็นไหมถึงบ้านแล้ว อืม ได้ผักก็กลับกันบ้านกันอุ้ย เนี่ยถึงศาลปู่ตาแล้ว อืม ป้า บ้านพ่อน่ะเออมีดลุงน่ะแม่แม่พิงแม่พิงถือให้ลุงด้วยมีดน่ะ ครับป้า
จ้าไปแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เข้ามาเก็บใหม่เนาะ
จ้า
อืมไป โอเค กลับบ้านเรา อืม
แม่หนูลืมเอากับ
อืมมันถึงบ้านแล้ว โอเคท่านผู้ชมได้ผักแล้วไว้ทำกับข้าว ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวนะ ผักสวยจนสวยมากๆเลยนี่ ผักติ้วนะครับ ผักติ้วเอาโทรศัพท์อยู่นั่นด้วย นี่เห็นไหม โอเคขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ โอ้ นกมาร้อง มันมาหาที่นอน นั่นนั้นนอนบนนั้นแหละ นกกระเหว่า